วจีกรรมต่อพระ ตอนที่3ปิสุณวาจา พูดส่อเสียด อกุศลกรรมทางวาจานั้น หากบุคคลใดไม่ระมัดระวังให้ดีแล้ว ก็อาจเผลอเลอก่อบาปขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่มีปากก็สักแต่ว่าพูดพูดไป โดยไม่ได้คำนึงว่าใครเขาจะเดือดร้อนเสื่อมเสีย ไม่สนใจว่า เขาจะเสื่อมจากเกียรติยศชื่อเสียง ขอให้ได้พูดให้สนุกปากของตนก็พอ บุคคลเช่นนี้ท่านเรียกว่า คนพาล การนำเรื่องเสื่อมเสียของบุคคลหนึ่ง ไปบอกแก่อีกคนหนึ่ง หรือหลายคนก็ตาม คำพูดเช่นนี้ท่านเรียกว่า ปิสุณวาจา พูดส่อเสียด คือพูดยุยงให้คนเขาแตกกัน ปิสุณวาจานี้ มิใช่จะทำทางวาจาได้เพียงอย่างเดียว บางครั้งบางคน อาจทำทางกายก็สำเร็จเป็นปิสุณวาจาได้เช่น เขียนบัตรสนเท่ เขียนข่าวยุแย่กระทบกระเทียบ ให้คนอื่นเขาเสื่อมเสีย ให้คนที่เขาเคยรักกันแตกจากกัน เกิดความชังกัน รู้สึกเหม็นหน้ากันขึ้นมาได้ ถ้าหากผู้ถูกทำให้แตกกัน เป็นผู้ไม่มีศีลธรรม ผู้กล่าวก็มีโทษไม่มากนัก แต่ถึงอย่างไร ผู้พูดก็จะมีวิบากกรรม ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ เป็นที่รังเกียจของผู้คนทั้งหลายอยู่ดี ยิ่งถ้าผู้ถูกทำให้แตกจากกัน เป็นบุคคลผู้มีศีลธรรมเช่น พระสงฆ์หรืออุบาสกอุบาสิกา ผู้ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม ก็จะมีวิบากบังคับให้ผู้กระทำ ต้องถูกทันทรมานยิ่งใหญ่ยาวนาน โดยเฉพาะการทำให้สงฆ์แตกกัน เรียกว่า ทำสังฆเภท จัดว่าเป็นอนันตริยกรรม เป็นบาปหนักที่แก้ไขไม่ได้ ผู้ที่กระทำอนันตริยกรรมเข้าแล้ว จะต้องไปอบายเพียงประการเดียว ดังเรื่องของพระเทวทัตเป็นอุทาหรณ์ พระเทวทัตนั้น เป็นพระภิกษุที่ออกบวชจากตระกูลกษัตริย์ เมื่อมีลาภสักการะมากขึ้น มีภิกษุมาเข้าพวกด้วยมากขึ้น ก็เกิดคิดชั่วว่า เราน่ะจะปกครองคณะสงฆ์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะเอง วันหนึ่ง ขณะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่ ท่ามกลางพุทธบริษัท พระเทวทัต ได้ลุกขึ้นประนมมือกราบทูลพระบรมศาสดาว่า ตน จะขอปกครองคณะสงฆ์เอง แต่ก็ถูกพระบรมศาสดาตรัสห้าม และทรงตำหนิติเตียนโดยประการต่างๆจึงทำให้พระเทวทัตโกรธ จากนั้น ก็หาทางทำร้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรื่อยมา ซึ่งสมัยต่อมา ท่านได้คบคิดกับพระราชกุมารอชาตศัตรู ทูลยุยงให้ปลงพระชนพระราชบิดาซะ แล้วให้ขึ้นครองราชย์แทน ส่วนตนเองนั้น หาทางที่จะปลงพระชนพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วจะได้เป็นพระพุทธเจ้าซะเอง ได้แอบส่งนายทหารแม่นธนูถึง5 ชุด ไปเพื่อปลงพระชนพระบรมศาสดา แต่นายขมังธนูทั้ง5 ชุด ไม่อาจปลงพระชนพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ เมื่อได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดาแล้ว ก็ได้บรรลุโสดาบัน จึงแสดงตนเป็นอุบาสกทั้งหมด พระเทวทัต ครั้นเห็นว่าไม่มีใครฆ่าพระบรมศาสดาได้ จึงตัดสินใจปีนภูเขาคิชกูฏด้วยตนเอง กลิ้งหินลงมาหมายปลงพระชนพระบรมศาสดา แต่ก้อนหินของพระเทวทัตพลาดเป้า มีเพียงสะเก็ดหินชิ้นหนึ่ง กระเด็นไปกระทบพระบาท ทำให้เกิดห้อพระโลหิตขึ้นเท่านั้น พระเทวทัตไม่ละความพยายาม ได้สั่งให้คนเลี้ยงช้างของพระเจ้าอชาตศัตรู มอมเหล้าช้างนาลาคีรี ซึ่งกำลังตกมัน แล้วส่งไปเพื่อให้ฆ่าพระพุทธองค์ ซึ่งกำลังเสด็จออกบิณฑบาตกับหมู่ภิกษุสงฆ์ พระบรมศาสดา ทรงแผ่เมตตา ทำให้ช้างนั้นส่างเมา คลายพยศ ให้กลับเป็นช้างที่เชื่อง ด้วยพุทธานุภาพของพระองค์ การครั้งนั้น ทำให้ชาวกรุงราชคฤห์ วิพากษ์วิจารณ์ถึงความชั่วร้ายของพระเทวทัต และตำหนิพระเจ้าอชาตศัตรูว่า ทำไมยังทรงคบคนชั่วอย่างนี้อยู่อีก พระเจ้าอชาตศัตรู สดับคำพูดของมหาชนแล้ว เกรงจะเกิดความวุ่นวายขึ้น จึงรับสั่งให้งดอาหาร500สำรับ สำหรับพระเทวทัตซะ ไม่ทรงส่งไปอีก ทั้งชาวพระนครก็ไม่ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระเทวทัต พระเทวทัต เมื่อเสื่อมจากลาภสักการะ จึงคิดจะเลี้ยงชีวิตด้วยการหลอกลวง ได้เข้าไปทูลขอข้อบัญญัติ5ประการ กับพระผู้มีพระภาคเจ้าคือ ขอว่า ภิกษุทั้งหลาย จงอยู่แต่ในป่า เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร นุ่งห่มเฉพาะผ้าบังสุกุล อยู่ที่โคนไม้ และอย่าได้ฉันปลาและเนื้อจนตลอดชีวิต ครั้นพระบรมศาสดา ไม่ทรงอนุญาต พระเทวทัต จึงลุกขึ้นประกาศแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ข้อปฏิบัติของใครจะเคร่งครัดกว่ากัน เราขออนุญาตว่า ขอภิกษุทั้งหลายจงอยู่แต่ในป่า เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร นุ่งห่มเฉพาะผ้าบังสุกุล อยู่โคนไม้ และอย่าได้ฉันปลาและเนื้อจนตลอดชีวิต แต่พระศาสดาก็ไม่ทรงอนุญาต ดังนั้นถ้าใครต้องการจะพ้นทุกข์ จงมาอยู่กับเรา ภิกษุบวชใหม่ประมาณ500รูป มีความรู้น้อย ได้ฟังคำพูดของพระเทวทัตแล้วก็ชอบใจ คิดว่า พระเทวทัตพูดถูก จึงไปขอเข้าพวกด้วย พระเทวทัตจึงพาภิกษุเหล่านั้น ออกจากคณะสงฆ์ ไปประกาศแยกเป็นนิกายใหม่ ได้ทำอนันตริยกรรมข้อสังฆเภทขึ้นเป็นครั้งแรก พระบรมศาสดาทรงทราบว่า พระเทวทัต ตั้งคณะสงฆ์ขึ้นใหม่ ตั้งตนเป็นพระศาสดาซะเอง ก็ทรงเกรงว่าภิกษุใหม่ทั้ง500จะพลอยหลงผิดไปด้วย จึงทรงส่งพระอัครสาวกทั้งสองคือ พระมหาโมคคัลลานเถระ และพระสารีบุตรเถระ เพื่อไปนำภิกษุเหล่านั้นกลับมา พระอัครสาวกทั้งสอง จึงไปยังที่อยู่ของพระเทวทัต ส่วนพระเทวทัตดีใจ ด้วยคิดว่าท่านทั้งสอง จะมาเป็นสาวกของตน จึงอนุญาตให้แสดงธรรมแทน แล้วก็กลับไปพักผ่อน ส่วนพระอัครสาวกทั้งสอง ได้พร่ำสอนภิกษุเหล่านั้น ทำภิกษุเหล่านั้นให้ได้บรรลุธรรม แล้วก็พาออกกลับมาทางอากาศ พระโกกาลิกะสมุนสำคัญ เห็นพระอัครสาวกทั้งสองพาภิกษุทั้งหลายกลับไปหมดแล้ว จึงเข้าไปปลุกพระเทวทัตขึ้นมาจากเตียง แล้วเอาเข่าของตน กระทุ้งเข้าที่หน้าอกพระเทวทัตอย่างแรง จนพระเทวทัตถึงกับกระอักเลือด จากนั้นมา พระเทวทัตก็ป่วยหนักหลายเดือน สุดท้าย นึกถึงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ว่า พระองค์ไม่เคยคิดร้ายต่อตนเองเลย จึงให้สาวกของตนที่เหลืออยู่ 4-5 รูป หามตนไปพร้อมกับเตียง เพื่อไปขอขมาโทษ จากพระบรมศาสดา พระภิกษุเหล่านั้น พาพระเทวทัต ไปถึงริมฝั่งสระโบกขรณี ข้างวัดพระเชตวัน จึงวางเตียงลงพักเหนื่อย แล้วก็ลงไปสรงน้ำในสระ พระเทวทัตจึงลุกขึ้นนั่ง วางเท้าลงบนพื้นดิน ทันใดนั้น แผ่นดินก็แยกออก ดูดท่านลงไปจนถึงคอ แต่ก่อนที่จะถูกดูดมิดลงไป ท่านก็ได้สำนึกผิด และได้ขอขมาพระพุทธเจ้า โดยเอากระดูกคางน้อมถวายเป็นพุทธบูชา หลังจากนั้น ก็ได้ถูกดูดลงไป สู่อเวจีมหานรกทันที พระเทวทัต เมื่อตกไปสู่มหานรกอเวจี ก็ได้บังเกิดขึ้นในร่างใหม่ที่ใหญ่เท่าภูเขา ถูกเผาอยู่ในห้องเหล็กร้อน มีเหล็กแหลมร้อนพุ่งออกมาจากกำแพงเหล็กทั้ง6ด้าน แทงทะลุร่างกายตรึงเอาไว้ ถูกเผาไหม้ให้ทุรนทุรายอยู่อย่างนั้น ตลอดเวลา ไม่รู้จักตาย วิบากกรรมของผู้ที่ทำลายสงฆ์ให้แตกกันนั้น มีหลากหลายเช่น สัตว์นรกบางตัว ก็จะมีร่างกายที่ถูกตัดออกเป็นชิ้นส่วนหลายชิ้น แล้วก็จะมีเหล็กแหลมทิ่มแทงชิ้นส่วนนั้นๆให้ได้รับความทุกข์ทรมานต่อเนื่อง ไม่มีช่วงพักเลย ทั้งไม่รู้จักตายด้วยเช่นกัน ด้วยอำนาจกรรมที่หล่อเลี้ยงไว้ สัตว์นรกบางตัว จะต้องอยู่ในห้องเหล็กร้อน แล้วก็จะมีพายุหมุนมาบดร่างของสัตว์นรก จนแหลกละเอียด แต่สัตว์ก็ยังคงรู้สึกเจ็บปวดทรมาน ถึงร่างกายจะถูกบดจนแหลกแล้วก็ตาม พ้นจากนั้น ก็จะมาสู่อุสุทนรก ก็จะมีพายุหมุนขนาดใหญ่ ในพายุหมุนนั้น จะมีใบมีดเล็กๆมากมายลอยอยู่ในพายุ เมื่อสัตว์นรกวิ่งพ้นมาจากมหานรก ก็จะถูกดูดเข้าไป ปั่นร่างจนแหลกเหลว ตายเกิดอยู่อย่างนั้นอีกยาวนาน เมื่อมาอยู่ยมโลก ก็จะถูกบด โดยจะมีหินกลิ้งมาบดร่าง หรือจะมีเจ้าหน้าที่จับมาใส่ครก แล้วก็โขลกตำ จนร่างแหลกเหลวตายในที่สุด เมื่อมาเป็นเปรต ก็จะมีร่างกายที่กระจัดกระจายเป็นชิ้นเล็กน้อย นอนอยู่อย่างนั้น โดยจะถูกหนอนชอนชัยให้ได้รับความทรมาน เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะมาเป็นสัตว์ชั้นต่ำเช่นแมลงต่างๆเมื่อกรรมบางลงมาหน่อย ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์ชั้นสูงเช่นสุนัข เสือ เมื่อมาเกิดเป็นคน ก็จะอยู่ในสังคมที่แตกแยก ครอบครัวที่แตกแยก พ่อไปทางหนึ่ง แม่ไปทางหนึ่ง มีชีวิตอยู่อย่างไม่เป็นผาสุกเลยแม้แต่วันเดียว ดังนั้น การจะพูดหรือจะเสนอข่าวอะไรออกมา ควรต้องระมัดระวังให้จงหนัก อย่าได้เห็นแก่อามิสสินจ้าง หรือเพียงแค่พูดไปให้มันสนุกปาก เพราะถ้าผิดพลาดเป็นบาปเป็นกรรมเข้าไปแล้ว จะแก้ไขไม่ทัน จึงควรหมั่นพูดแต่เรื่องที่ดีที่สร้างสรรค์สังคม ให้เกิดรักสามัคคี เกิดความสุขแก่ผู้พูด สบายใจแก่คนฟัง สังคมประเทศชาติก็จะร่มเย็น โลกใบนี้ ก็จะสดใสน่าอยู่ น่าทัศนา